ที่ชอบเลี้ยงเพราะมันตัวใหญ่ค่ะ เลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็เนื้อเยอะมากๆเลยค่ะ เนื้ออร่อยด้วยค่ะ เงินทุนก็อยู่เฉลี่ยไปแล้วก็คือตัวละประมาณ สามร้อย ตั้งแต่ลูกเจี๊ยบถึงกินนะคะ ต้นทุนการเลี้ยงอยู่ประมาณ สามร้อย ไม่เกิน สี่ร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปูค่ะ ศรีสุนันท์เดชบุตรนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์มไก่งวงราชบุรีค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ไก่งวงสายพันธุ์ที่เหมาะแก่การนำมาบริโภค ก็จะเป็นสายพันธุ์ของ American Brawn กับ Small White อะค่ะถ้า American Brawn ก็คือจะเป็นไก่งวงที่มีโครงสร้างใหญ่ ยิ่งเลี้ยงหลายเดือนน้ำหนักมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะคะ สิบสอง เดือนนี่คือไม่ต่ำกว่า สิบสอง โลแน่นอน ถ้าเราจะใช้ไก่ตัวใหญ่ก็คือจะให้แนะนำเลี้ยง American Brawn ส่วน Small White เป็นไก่ที่ให้เนื้อค่อนข้างเร็ว แล้วก็หน้าอกเต็มอะค่ะ สวยประมาณสัก หกเจ็ด เดือนนี่คือพร้อมเชือด ที่ชอบเลี้ยงเพราะมันตัวใหญ่ค่ะ เลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็เนื้อเยอะมากๆเลยค่ะ เนื้ออร่อยด้วยค่ะ ของเรานะคะเป็นไก่งวงที่เลี้ยงในมาตรฐานระบบฟรีแลนซ์ค่ะ ก็คือเป็นระบบปล่อยเลี้ยงอิสระในรูปแบบของมีมาตรฐาน ก็คือจะมีโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนที่อยู่อาศัย และก็บริเวณที่ปล่อยวิ่งให้ได้ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะมีแปลงหญ้าให้ปล่อยลงไปเพื่อที่จะหากิน ลักษณะของโรงเรือนที่ใช้เลี้ยงไก่งวงนะคะ พื้นที่หนึ่งตารางเมตร เลี้ยงไก่ได้สามตัว ถ้าเป็นข้างนอกพื้นที่ก็คือจะกว้างนิดนึงค่ะ หนึ่งตัวอาจจะใช้พื้นที่วิ่งเล่นสักห้าตารางเมตรเงี้ยเพื่อจะจิกหญ้าด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ห้องนอนก็คือจะมีราวให้เขาเกาะนอนค่ะ ตีเป็นแคร่ก็ได้หรือว่าเป็นบันไดก็ได้ ถ้าเขานอนคอแล้วเขาจะรู้สึกว่าเออเขามีความสุข แต่ไก่งวงเป็นสัตว์ป่าเนาะ ก็คือนกชนิดหนึ่งจริงมันก็คือ bird turkey อ่ะ มันชอบนอนคอนอยู่แล้ว แล้วคอนที่จะใช้ก็ควรเป็นคอนไม้กลมๆ แต่ว่าเราต้องดูด้วยว่ามันรับน้ำหนักของไก่ไหวไหม ไก่งวงมันเป็นสัตว์ที่ชอบกินหญ้า อาหารหลักๆของไก่งวงที่ สาม เดือนไปแล้วนะคะ เราจะใช้หญ้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารนะคะ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เราจะใช้อาหารข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผัก เป็นหญ้า เป็นหยวกกล้วย เป็นอาหารในพื้นถิ่นที่เรามีอะค่ะ ไก่งวงสามารถกินได้หลายประเภท ถ้าอย่างพี่พี่อยู่บนดอนเนาะ พี่สามารถปลูกกล้วยเพื่อเป็นอาหารของสัตว์ก็ได้ หรือว่าเป็นแปลงหญ้าอย่างนี้เราสามารถปล่อยลงแปลงได้เลย หรือใช้หญ้าเนเปียก็ได้ หญ้าเนเปียที่เหมาะก็จะอายุประมาณสัก สามสิบห้า วันนะคะ มันก็จะอ่อนกว่าที่เราจะใช้ให้วัว เส้นใหญ่ก็จะไม่หยาบมาก อาหารก้นที่พี่ใช้หลักๆก็จะมีลำไปข้าวข้าวโพดอะค่ะ หรือว่าจะใช้อาหารสำเร็จรูปก็ได้ อย่างของพี่นี่พี่ที่ให้อาหารก็คือช่วงเช้ากับเย็นให้อาหารสองครั้งเท่านั้นนะคะ ถ้าเราเลี้ยงในแบบนี้ลักษณะเนื้อจะนุ่ม แล้วก็มีมันแทรกในเนื้อ รสสัมผัสของเนื้อมันก็จะอร่อยกว่า จริงๆแล้วไก่งวงก็คือจะเป็นสัตว์ที่ขยันผสมพันธุ์เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะเลี้ยงยังไงอย่างน้อยนั่นหนึ่งต่อห้าพ่อหนึ่งตัวเมียห้าค่ะพี่ปล่อยในฝูงก็คืออย่างร้อยตัวพี่ก็จะใช้ตัวผู้ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตัวอายุพ่อแม่พันธุ์ของพี่ถ้าเป็นที่นี่เริ่มใช้งานตัวเมียที่แปดเดือนตัวผู้เราจะใช้ที่สิบเดือนช่วงฤดูของไก่งวงอ่ะที่มันจะเหมาะแก่การผสมพันธุ์ก็คือจะช่วงประมาณธันวามกรากุมภามีนาเมษาพอเริ่มฝนการผสมพันธุ์ของไก่งวงจะลดลงเวลาปล่อยให้วิ่งบริเวณกว้างๆอะค่ะเขาจะชอบผสมพันธุ์แต่ถ้าอยู่ในคอกแคบๆก็คือจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่เคยเลี้ยงเลยพี่ให้ตั้งต้นไม่เกินห้าสิบตัวเงินทุนก็อยู่เฉลี่ยไปแล้วก็คือตัวละประมาณสามร้อยหมายถึงตั้งแต่ลูกเจี๊ยบถึงกินนะคะต้นทุนการเลี้ยงอยู่ประมาณสามร้อยไม่เกินสี่ร้อยอ่ะ ช่วงแรกๆเลยอะก็คือเราทำตลาดเราเล็งแต่ตลาดฝรั่งอะเนาะตลาดเทศกาลก็จะส่งไปแค่ลาวส่งแต่ภัตตาคารส่งโรงแรมแล้วก็ส่งเครือข่ายที่โคราชก็จะได้แค่ช่วงปลายปีคือพฤศจิกาธันวามกรากุมภาอะไรประมาณนี้ไม่เกินมีนาตลาดก็จะจบแล้วแต่ในตอนนี้นะคะก็คือคนไทยเริ่มรู้จักไก่งวงมากขึ้นแล้วก็หันมากินไก่งวงมากขึ้นเนื่องจากเนื้อไก่งวงอะค่ะก็คือสามารถที่จะไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูถ้าเป็นเมนูไทยๆตอนนี้ที่มาบ้านเราก็คือชอบทานก็คือผัดเผ็ดไก่งวงแกงป่าไก่งวงลาบไก่งวงผัดกะเพราไก่งวงตอนนี้มันคือมาเด่นก็คือเมนูของเราก็คือเป็นเมนูไทยๆอะค่ะเนื้อไก่งวงเนี่ยสามารถที่จะไปทำเมนูไทยๆได้ทุกประเภทตอนนี้ก็คือสามารถที่จะหาทานได้ทั่วไปเพราะฉะนั้นตลาดวิ่งมาหาเราตอนนี้เราผลิตไก่โตกันแทบไม่ทันนะคะ ตอนนี้เราขายอยู่ที่กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะตัวหนึ่งถ้าเป็นเนื้อแล้วก็จะอยู่ประมาณห้าโลหกโลเจ็ดกิโลส่วนตัวเมียก็จะอยู่ประมาณสามโลถึงสามโลครึ่งถึงสี่กิโลอะค่ะแต่ถ้าตัวผู้ก็จะอยู่ประมาณสี่โลครึ่งห้าโลหกโลแล้วแต่อะค่ะถ้าเป็นไก่งวงยังเป็นสายพื้นเมืองก็จะโครงสร้างเล็กหน่อยก็จะอยู่ประมาณสี่โลครึ่งถึงห้าโลอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นสาย small white หรือ American Blonde ก็จะอยู่ประมาณห้าโลหกโลเจ็ดโลถึงสิบโลแล้วแต่ลูกค้าต้องการจะใช้อะค่ะ